สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
กับรายการ
เล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟัง
กับครูกันนางสาวกันทิมายังหากค่ะ
และเด็กชายฟูอัตลาใบแดงครับ เอ๊ะครูกันทำไมช่วงนี้ผมเห็นในข่าวเขาประกาศว่าเตรียมรับมือพายุให้ดี และเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ดีครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้นะคะนอกจากจะมีฝนตกหนักแล้วยังมีพายุเข้าในหลายพื้นที่ค่ะ นอกจากจะเกิดอันตรายแก่ตัวเองแล้วนะคะ ยังทำให้ทรัพย์สินแล้วก็ข้าวของเนี่ยเสียหายเป็นจำนวนมากเลยค่ะน้องฟูอาร์ต
และวันนี้พวกเราจะมาบอกวิธีการป้องกันการเกิดพายุครับ 1. วางแผนก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง 2. สังเกตสภาพฟ้าอากาศ เผื่อลมแรงจะได้กลับเข้าในบ้านครับ 3. เก็บสิ่งของที่อยู่บริเวณบ้านให้ปลอดภัย 4. สังเกตสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในสภาพปลอดภัยครับ 5. จัดเตรียมสิ่งของเช่นชุดปฐมพยาบาลพื้นฐานครับ 6. เติมน้ำประปาในอ่างอาบน้ำตลอดครับสำรองไว้ครับ 7. ชาร์จแบตไว้และเตรียมเบอร์ฉุกเฉินไว้เผื่อเกิดอุบัติเหตุครับ
ค่ะและที่น้องฟูอัตได้นำเสนอไปเป็นวิธีการเตรียมรับมือก่อนที่พายุจะเข้านะคะและในขณะที่พายุกำลังเกิดอยู่นะคะคุณครูก็มีวิธีมารับมือเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าณตอนนั้นนะคะที่บ้านของเด็กๆเนี่ยกำลังเกิดพายุเข้าอยู่นะคะสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือถ้าบ้านใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะให้เด็กๆนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในบ้านอย่างทันทีเลยค่ะแล้วก็ถอดปลอกคอของสัตว์เลี้ยงออกนะคะเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยปลอกคอของสัตว์นะคะจะทำด้วยโลหะซึ่งอาจจะเป็นสื่อล่อฟ้าได้ค่ะและข้อที่2นะคะเด็กๆควรจะปิดประตูหน้าต่างทุกบานให้สนิทค่ะและก็ไม่อยู่ในที่ที่โล่งแจ้งนะคะเพราะอาจจะทำให้มีวัตถุหรือสิ่งของปลิวหรือว่าตกลงมาโดนเราได้ค่ะข้อที่3นะคะให้เด็กๆถอดเครื่องประดับนะคะถ้าเกิดว่ามีเครื่องประดับเช่นพวกโลหะเงินหรือว่าทองคำออกนะคะเพราะอาจจะเกิดอันตรายแก่ตัวเราได้ค่ะส่วนข้อที่4นะคะคืองดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือค่ะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5หลังจากที่พายุสงบลงแล้วนะคะเราก็ควรยังไม่ออกไปจากบ้านก่อนนะคะให้อยู่ในบ้านก่อนสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยอาจจะมีต้นไม้ล้มนะคะเสาไฟฟ้าล้มมีสายไฟที่ขาดซึ่งถ้าเราเข้าใกล้พื้นที่บริเวณนั้นอาจจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือวิธีการป้องกันอันตรายจากพายุครับ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้รับฟังอยู่ก็สามารถนำไปบอกพ่อแม่ญาติๆก็ได้นะครับ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับรายการเล่าสู่กันฟังนะคะครูกันและก็น้องฟูอัตขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ค่ะและเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการเปิดบ้านอนุบาลอีกเช่นเคยนะครับกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 นะครับ สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ครับกับผมนายเจริญกิจด้วนมีหรือครูก๊อฟนะครับรับบทเป็นพิธีกรกันอีกเช่นเคยนะครับ เห็นว่าวันนี้นะครับรายการของเรานะครับมีแขกรับเชิญ2ท่านนะครับก็คือคนแรกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิพัฒน์ สุขสวัสดิ์ อยู่สายชั้น ป.4/4 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูนิอาจปุริมอยู่ชั้นป.4/5 ค่ะ
ครับทั้งสองคนวันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะครับ วันนี้นะครับรายการเปิดบ้านอนุบาลสตูลนะครับก็ เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการเปิดโอกาสนะครับให้น้องๆนะครับนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชั้นตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ คนที่มีความสามารถนะครับสามารถมาโชว์ความสามารถของตัวเองในรายการของเรานะครับวันนี้นะครับก็ทั้งสองท่านนะครับวันนี้นะครับ จะมีการโชว์ความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับวันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องจะมาโชว์อะไรนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับให้เกียรติสองท่านนะครับมาโชว์ ความสามารถพิเศษของตัวเองนะครับคนแรกครับวันนี้จะมาโชว์อะไรเอ่ยครับ
ความสามารถพิเศษของผมคือร้องเพลงครับ
คนแรกคือร้องเพลงนะครับคนที่สองครับ
ความสามารถพิเศษของหนูคือเล่นอูคูเลเล่ค่ะ
แสดงว่าคนหนึ่งร้องเพลงคนหนึ่งเล่นอูคูเลเล่แสดงว่าน้องๆสองคนมีความสามารถทางด้านดนตรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ย บอกข้อดีหน่อยว่าเมื่อเรามีความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยเราร้องเพลงฟังเพลงเนี่ยมันส่งผลดีอะไรกับตัวเองบ้างครับ
ผม รู้สึกคลายความเครียดออกไปได้และได้ระบายอารมณ์ครับ
คลายความเครียดแล้วก็ได้ระบายอารมณ์ด้วยนะครับน้องครับความรู้สึกไง
สามารถสร้างความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
เพราะว่า เราเล่นดนตรีใช่ไหมครับเราก็สามารถเล่นเป็นครอบครัวได้ใช่ไหมครับแล้วก็ฟังเพลงก็คือฟังกับครอบครัวได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีการ เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับครอบครัวตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นขอถามหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็คือน้องบอกว่าน้องคนหนึ่งร้องเพลงคนหนึ่งเล่นอูคูเลเล่นะครับก็คือร้องเพลงหนึ่งคนเล่นดนตรีหนึ่งคนครูขอถามว่าเราฝึกฝนยังไงเอ่ยอันดับแรกนะครับเราฝึกฝนยังไงร้องเพลงครับฝึกฝนยังไงเอ่ย
ผมฝึกฝนโดยการฟังเพลงหลายแนวครับ
ฟังเพลงหลายแนวเช่น
เช่นเพลงร็อก เพลงลูกทุ่ง เพลงเพื่อชีวิตเพลงสากล
อืม
และก็เพลงสตริงครับ
ร้องเพลงก็ต้องฟังเพลงหลายแนวใช่ไหมครับต่อไปเล่นอูคูเลเล่ครับซ้อมยังไงเอ่ย
ครับ
ฝึกเกือบทุกวันค่ะ เริ่มที่หนูชอบฟังแล้วนำมาเล่นเป็นเวลาว่างค่ะ
แสดงว่าหนูใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ครับ
แล้วสอบถามนิดนึงนะครับร้องเพลงกับเล่นดนตรีเนี่ยเราต้องมีไอดอลเราต้องมีแรงบันดาลใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นขอถามแรงบันดาลใจกับไอดอลตัวเองหน่อยว่าเป็นใครเอ่ยเริ่มจากน้องผู้ชายก่อนครับลูก
ไอดอลของผมคือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ครับ
ทำไมถึงชอบพี่เบิร์ดธงชัยครับ
เพราะพี่เบิร์ดธงชัย เขามีเสียงที่ไพเราะ
อืม
และสามารถ entertain กับคนดูได้ดีครับ
อืม
แถมผมยังชอบฟังเพลงของพี่เบิร์ดมากด้วยครับ
นี่คือไอดอลของนักร้องของเรานะครับต่อไปน้องผู้หญิงครับลูกทำไมมีแรงบันดาลใจหรือไอดอลเป็นใครเอ่ยครับ
แรงบันดาลใจของหนูคือคุณแม่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นคุณแม่ของเราครับ
คุณแม่เล่าว่าตอนที่กำลังตั้งครรภ์หนูอยู่ คุณแม่ได้นำอูคูเลเล่มาเล่นเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ
อืม
หนูจึงอยากเล่นแล้วก็ ให้แม่ฟังค่ะ
นี่ แสดงว่าสองคนมีไอดอลที่แตกต่างกันคนหนึ่งก็คือนักร้องดังเลยใช่ไหมครับพี่เบิร์ดธงชัยเนาะทุกคนก็น่าจะรู้จักว่าพี่เบิร์ดเป็นนักร้องที่ดังมากของประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นคุณแม่ของตัวเองนะครับเป็นไอดอลของ ลูกๆได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไอดอลของเราไม่จำเป็นต้อง มีชื่อเสียงก็ได้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอดอลของเราอยู่ที่เราอยากมองเขาเป็นแบบอย่างนะครับนั่นคือไอดอลของเรานะครับเพราะฉะนั้น วันแสดงว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคน จะมาโชว์ความสามารถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะแสดงว่าต้องมาร้องเพลงแล้วก็เล่นอูคูเลเล่คุณครูแล้วก็เพื่อนๆฟังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้จะเล่นเพลงอะไรเอ่ย
วันนี้ผมจะมาเล่นเพลงฝนตกไหมของทีมแมนดาวครับ
เตรียมรับชมนะครับเพลงฝนตกไหมของทีมเป็นดาวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท้ายรายการเนาะเราก็จะจบไปด้วยการ การแสดงนะครับของนักเรียนสายชั้นป .4 ของเรานะครับ ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับครูขอฝากนิดนึงนะครับ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับของนักเรียนนะครับนี่คือตัวอย่างดีๆตัวอย่างหนึ่งนะครับการใช้เวลาว่างในการร้องเพลงนะครับการ เล่นดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับใช้เวลาว่างของตัวเองให้เกิดประโยชน์นะครับทำสิ่งที่เรารักนะครับอย่างเช่นน้องทั้งสองคนเขาชอบดนตรีนะครับเขาก็เลยพัฒนาตัวเองนะครับหาความรู้ความสามารถโดยการ แหล่งความรู้ต่างๆนะครับเช่น YouTube เอ่ย Google เอ่ยนะครับหรือการรับชมการแสดงสดของนักดนตรีก็ได้นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นนะครับมาพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้รายการของเราขอฝากไปด้วยบทเพลง
ฝนตกไหมของทีมแมนดาวครับ
ฝนตกไหมนะครับเชิญรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ก็ฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไปเท่านั้น เท่านั้น
ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องเปล่าเธอหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่มาเธอก็มาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝน ไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าเธอหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหมและคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา บ๊ายบาย